ดูต่อข้อที่ 3 นะครับ น้ำมันดีเซลราคาลิตรละ 48 24 บาท 24 บาท ถ้าเติมน้ำมันดีเซล 40 ลิตรจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เราก็ใช้การเทียบสัดส่วนเนี่ยมาช่วยนะครับเขากำลังพูดถึงอะไร พูดถึงปริมาณน้ำมันใช่ไหมแล้วก็พูดถึงราคา เราเขียนแบบนี้ไปก่อนเลย ก็คือเป็นลิตร ปริมาณน้ำมันก็จะครูให้เป็นลิตรแบบนี้นะ แล้วราคาเราก็ให้เป็นบาทแบบนี้นะ โอเค นะครับ โจทย์บอกว่าอะไร น้ำมันดีเซล ราคาลิตรละ 24 บาท ตรงนี้เราก็ต้องตีความนิดนึงนะ ไอ้คำว่าราคาลิตรละ 24 บาท ความหมายของมันคืออะไร ลิตรละก็คือ 1 ลิตร ใช่ป่ะ ลิตรละคือ 1 ลิตร 1 ลิตรเท่ากับเท่าไหร่ 1 ลิตรเท่ากับ 24 บาท 1 ลิตรเท่ากับ 24 บาท โอเค เขียนเลยนะ 1 ลิตร 1 ลิตรก็ต้องใส่ข้างบน เท่ากับ 24 เป็น 24 ก็ใส่ข้างล่างแบบนี้ เท่ากับ เขาบอกว่าเติมน้ำมันดีเซลไป 40 ลิตร ลิตรต้องอยู่ข้างบนใช่ป่ะ 40 ลิตรนะครับ 40 ลิตร ลิตรอยู่ข้างบน แบบนี้ ข้างล่างก็ต้องเป็นบาท คือสิ่งที่เราต้องการจะหา เราก็แก้สมการ นะ ครูก็ทำเหมือนเดิม ครูกลับเศษส่วนนะ ปึ๊บ อันนี้ขึ้นมาข้างบน อันนี้ขึ้นมาข้างบน เราจะได้เป็น 24 ส่วนด้วย 1 โอ้ นี่ง่ายเลย 24 ส่วนด้วย 1 แบบนี้นะ เท่ากับบาท ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย 40 จากนั้นเอา 40 โยนขึ้นไปคูณ 24 ส่วนด้วย 1 เนี่ย เดิมมันก็คือ 24 นั่นแหละ ใช่ป่ะ เอา 40 ขึ้นมาคูณ โอเค สมการก็จะถูกแก้แล้วนะ ที่เหลือก็จะเป็นการคิดเลข 24 คูณ 40 ใครไม่ชำนาญก็เอา 24 นะ คูณอะไรก่อน คูณ 4 ก่อน 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 2 8 บวก 1 เป็น 9 ได้เป็น 96 แต่อย่าเติม 96 เพราะว่ามันมีศูนย์ตรงนี้ตัวหนึ่งด้วยใช่ไหม เราต้องเติม 960 นะ เติม 960 สรุปคำตอบนะครับว่าต้องจ่ายเงิน 960 บาท ต้องจ่ายเงิน ต้องจ่ายเงิน เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 960 บาทนะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม ค่อยๆทำเรื่อยๆนะครับ ทำไปก็มีความสุขไป เพราะว่าอะไร ทำได้นะครับ มันไม่ได้ยากเท่าไหร่ ของที่มันยากๆเนี่ย มันมาจากพื้นฐานที่ง่ายๆทั้งนั้น ถ้าเราฝึกเรื่องง่ายๆเนี่ย จนเราชำนาญเพียงพอเนี่ย เราไปต่อยอดในเรื่องที่มันยากกว่าเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะทำได้นะ